สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ วันนี้แอดมินหยิบกระเป๋าใส่นามบัตรใบเล็กๆ ใบนี้มาฝากกันดีกว่าค่ะ ใบเล็กแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานก็ครอบคลุมนะคะ มันเป็นกระเป๋าใส่นามบัตร ตัวกระเป๋าเป็น canvas canvas ข้อดีของเขาแอดมินบอกอยู่เสมอนะคะ ก็คือน้ำหนักเบาดูแลได้ง่าย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขนาดของตัวกระเป๋าใบนี้ดีกว่าค่ะ กระเป๋าใบนี้มีขนาด สาม นิ้วนะคะ ส่วนความสูงจากบนลงล่างจะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง เป็นขนาดที่ทำออกมา พอดีกับการใส่บัตร ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรประชาชน หรือนามบัตรส่วนมากเราจะทำไซส์นี้ออกมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของช่องดีกว่าค่ะ ช่องใส่บัตรด้านหน้าของตัวกระเป๋า เราจะเห็นว่ามันมีสองช่องที่แอดมินดึงกระดาษแข็งๆออกมานะคะ ตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งช่องค่ะ ไปดูส่วนอื่นๆกันบ้างนะคะ ว่า รายละเอียดเป็นแบบไหน ห่วงของตัวกระเป๋าหรือสาย สายคล้องมือนะคะ เป็นสีทอง คุณ เปลี่ยนสายตรงนี้ ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณชอบสายยาว คุณสามารถหาสายยาวที่เป็นสายเชนเหมือนกันเนี่ยมาคล้องเป็นคล้องคอก็ได้ ไปดูกันค่ะ ในส่วนของซิปก็เช่นเดียวกันนะคะ คือ material ของกระเป๋าใบนี้ โลโก้รถม้า ห่วงจับซิป แล้วก็ตัวซิป แล้วก็ตัวสายคล้องนั้นจะเป็นวัสดุสีทอง ด้านหน้าที่แอดมินบอกค่ะ จะใช้เป็นสำหรับใส่ ID card หรือบัตรที่เป็นพวกสแกนนะคะ แล้วก็แอดมินก็จะพยายามซูมหรือโฟกัสให้คุณดูว่าของแท้เราสังเกตโค้ดหรือตราปั๊มของ ชิ้นนั้นตรงไหนได้บ้าง ส่วนลาย C ของเขาเนี่ย เราเห็นเด่นชัด ไปกันต่อค่ะ วันนี้เราไปดูในส่วนของป้ายแท็ก ราคาบ้างนะคะ มีรหัส มีสี แล้วก็มีประเทศที่เช็คอิน รุ่นใหม่ๆตอนนี้เนี่ยมันจะมี Make in กัมพูชานะคะ หลายคน สงสัยว่ามันมีด้วยเหรอ ตอนนี้มีแล้วค่ะ กัมพูชาเป็นประเทศที่มีฐานผลิตอยู่ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ใบนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบพกกระเป๋าใบใหญ่ๆ ต้องการสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น บัตรประชาชน บัตร ID card ใบขับขี่ บัตรเครดิต เท่านั้นเอง ถูกใจชอบใจสามารถทักทายกันมาได้นะคะ กระเป๋าจาก usa ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบ แล้วกลับไปเจอกันใหม่คลิป